ทักทายพี่น้องเสาร์วันจันทร์ที่วันที่เศร้ามั้งวันนี้ วันที่เศร้าเดือน กันยาสองพันห้าร้อยหกสิบ สี่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ขาบ่าวทีน้ำบ่อาบ มื้อนี้มาติดตั้ง อ่า งานโซล่าร์เซลล์ระบบ on-grid ห้ากิโลวัตต์พี่น้อง อยู่แถวๆประชาอุทิศหกสิบเจ็ด แม่นบ่นะ ประชาอุทิศเจ็ดสิบสี่มั้งประมาณนี้ อันนี้เป็นงานปีนหลังคาตอนนี้กำลัง กำลังติดตั้งแผง อ่าห้ากิโลวัตต์ก็สิอยู่ที่สิบสองแผงเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งแบ่งเป็นสอง string จังซี่ แบ่งเป็นสอง string string ละหกแผง string ที่สองเพิ่งจะได้สามแผงถ้าแผงจากข้างล่าง บอกพี่น้องไว้ก่อนว่างานนี่โอ้โหสูงแฮงครับหลังคามันก็สั้นนำพี่น้องเป็นหลังคาซีแพคนำมื้อวานนี่ที่จริงหั้นติดตั้งแต่วันอาทิตย์มื้อวานนี่แหละแต่ว่าหั้น บัดทีนี้หั้นฝนตกพี่น้องหลังคามันมืด ก็เลย จังว่าติดตั้งบ่แล้ว จังว่าได้ มาต่ออีกมื้อนี้ น้อยได้ปีนหลังคา เสี่ยงตายขนาดนี้วะ ตกลงไปนี่บ่มีเจ็บดอกพี่น้องตายสถานเดียว <laughs> ปกติก็สิเป็นช่างไฟเดินไฟทางล่างติดตั้งระบบไฟฟ้า เซตระบบนะ ให้ลูกค้า เดินไฟอยู่ทางล่างแต่ว่าหั้นมื้อนี้ก็พิเศษจักหน่อย เอ้าส่ำนี้ก่อนเด้อ
อ้ายปรารถนาเป็นคู่น้องสาว โอ้สาวสาวงามบ้านโดนโพนทรายมาเหี่ยวก็งามเหลือใจ ฝากใจแม่สาวมักนาว อ้ายหักดูดดื่ม ปากเงิมบ่ลืมหาเฮา ฮักจริงจริงวอนน้องเจ้า โอ้น้องสาวเจ้าจงเอ็นดู
ไม่ค่อยดีครับนักบินโดรนต้องขึ้นไป site survey ก่อน เดี๋ยวซูเปอร์แมนมาครับหลีกทางซูเปอร์แมนก่อน
<laughs> กำลังสิบินเครื่องบินพี่น้อง ตรวจสอบเบิ่งหลังคาว่าฝนตกบ่ ไปแล้ว
แต่วันนี้เสียงดังจังวะ
โอ้ยไอตัวของพี่คนนั้นพี่เอกชัยดังกว่านี้อีก
ใช่ไหมแต่ว่ามันก่อนเงียบนี่วันที่เราทดลองบินอ่ะทีจำได้ไหม
เหรอ
เงียบนี่
โอ้นิ่งนะเนี่ย
จึงวอนน้องเจ้า โอ้น้องสาวเจ้า จงเอ็นดู
ไม่ชอบตอนไหนก็ตัดต่อเอานะ แล้วส่งให้ อันนี้ป้ายอะไรเนี่ย ตอนซื้อมาใหม่ๆมองเห็นหมดเลยเนี่ย อันนี้ไม่เห็นเลยฝนเนี่ย ได้
เครื่องใช้ซิมสามเดือนใช้เน็ตฟรี